Welcome to Switzerland ค่ะ เดินทางนะคะนี่เป็นหนึ่งในเป็นปัญหาของการเดินทางนะคะเราจะมาลืม ของที่สนามบินนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่จีอยู่ที่สนามบินซูริกฟลุกฮาเฟนนะคะหรือว่าซูริก Airport นะคะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะวันนี้พี่จีก็จะบินไป Italy นะคะเพื่อจะไปเที่ยวที่นู่น1อาทิตย์นะคะ ในรอบ3ปีที่ไม่เคยได้บิน โดยสารเครื่องบินเลยนะคะวันนี้เอาไว้เจอกันที่กรุงโรมนะคะสวัสดีค่ะ
Why you took what time?
และนี่คืออาหารก่อนขึ้นเครื่องของพวกเรานะคะ ครัวซองน่าทานมากค่ะพี่เอสดื่มมากินอะไรก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงห้องพักโรงแรมของเราแล้วนะคะคือโรงแรมนี้ชื่อว่าบาราโคนะคะอยู่ที่ใจกลางเมืองของ กรุงโรมเลยนะคะเข้ามาดูห้องกันค่ะ ห้องอาจจะดูเล็กนะคะแต่ก็มันก็เป็นสถานที่จำกัดเนาะเพราะกรุงโรมเป็นกรุงเก่าแห่ง 3,000 ปีเนาะมันก็ขยับขยายอะไรได้ไม่มากอันนี้ก็จะเป็นเตียง king bed นะคะสำหรับ2ท่านด้วยกันนะคะ น่ารักเชียวนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีทีวีใต้ เท้านะคะแผ่นทีวีด้วยค่ะตะกร้อง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมินิบาร์เล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะ เป็น ไว้แช่เครื่องดื่ม แล้วก็ ตู้เซฟนะคะ ก็จะมีน้ำ ดื่มต่างๆนะคะ อันนี้ไม่รวมนะคะ อันนี้คือก็จะเป็นเราต้องจ่ายเนาะ เข้ามาค่ะห้องน้ำสวยมาก นี่ก็จะมี อ่างล้างหน้านะคะ His and Her ให้นะคะสำหรับสอง ท่านด้วยกัน แล้วก็จะมี bathtub อาบน้ำ แช่น้ำอุ่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ นะคะ ซึ่งอิตาลีเนี่ยเขาจะมี โถนี้ไว้สำหรับขับถ่ายนะคะ ส่วนโถนี้เขาไว้สำหรับ ล้าง อวัยวะเพศล้างจิ๋มหรือล้างก้นเรานั่นเองนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง นี้ก็จะเป็น shower box นะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ คืนนี้ ตก ทั้งหมดคือพี่จีจองมาทั้งหมด 3 คืนด้วยกันนะคะ ก็ราคาก็อยู่ที่ 40,000 บาทไทยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ booking มาเลยค่ะบาโรโคไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะคะ นี่คือ รีวิวให้เพราะ มันสวยมาก แล้วเอาไปเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในกรุงโรมนะคะ
Davanti, perché avevo dimenticato l'ombrello.
Là, t'es derrière, mec. C'est pas le moment. Dépêche-toi.
ตอนนี้คือหิวมากนะคะเพราะว่า เดินทางมาถึงโรมยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ วันนี้มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะคะ ที่มาทานกัน อันนี้เป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ด mix นะคะ บอกเลย recommend มากในเมนูนี้ น่าทานมากค่ะ ขอบคุณค่ะ พอแล้วค่ะ
ดีกว่าลงไปข้างล่างดีกว่าลงไปข้างล่างดีกว่า
ไปเลยเนาะ